ครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง เป็นนกน้อยครับ เป็นลูกนก ลายขั้วพวกขึ้นพี่น้องครับ คืนหมานบ่าวต้องนะครับ ย่างของเลยพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ มาต่อนกนำบ่าวต้องเนาะ ก่อนอื่นก็คืนหมานก่อนพี่น้อง เนียนจิ๊บ ใจเย็น ใจเย็น ปักสลับพันปลาไปนี่ครับพี่น้อง นกเขาก็มีเสียงขันปะปะปายนี่ละพี่น้องครับ รอลุ้นรอชมนำบ่าวต้องเด้อ นี่แหละครับข้อดีของ 25 บ่วง 25 หลักเนาะ สำหรับนกพวกที่ว่าเกียดๆ เฮาย้ายออกมาสีไกลๆ โลดครับ ครับผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง เป็นนกน้อยครับ เป็นลูกนก ลายขั้วพวกขึ้นพี่น้อง ครับ ขึ้นหมานบ่าวต้องนะครับยางของเลยพี่น้อง ก็จัดให้เป็นที่เรียบร้อยเบิ่งลายข้อพี่น้อง ลายข้อพร้อมขึ้นพี่น้อง หมานๆพี่น้องหมานๆ ก่อนจบคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปพี่น้อง สวัสดีครับ